ดวงรายเดือนกุมภาพันธ์ของชาวราศีมีน ในเรื่องการงาน การงานของชาวราศีมีนในเดือนนี้ อยากจะบอกว่าคุณต้องคอยควบคุมดูแลสถานการณ์การงานของคุณให้ดี เพราะคุณค่อนข้างจะมีปัญหาเยอะ อาจจะมีปัญหาจากเรื่องเนื้องานหรือบริวารที่ไม่สามารถรับมือกับงานอยู่ คุณอาจจะต้องเข้าไปแก้ไขปัญหา หรือคุณอาจจะต้องลงมือเข้าไปทำเอง เพราะมิฉะนั้นก็จะเกิดความเสียหายเกี่ยวกับเรื่องของงานของคุณเป็นไปได้ ทั้งนี้คุณต้องระมัดระวังความขัดแย้งกับบุตรหลานบริวาร หรือผู้หลักผู้ใหญ่บางคน ซึ่งอาจจะให้มีปัญหากระทบกับงานได้ หากคุณพยายามใจเย็น ค่อยๆ แก้ปัญหาไปทีละเรื่อง คุณก็จะประสบความสำเร็จในการแก้ไขปัญหาและจะฝ่าฟันอุปสรรคในช่วงนี้ไปได้อย่างแน่นอน ในด้านของการเงิน การเงินของคุณสำหรับชาวราศีมีน คุณจะมีโอกาสใหม่ๆเกี่ยวกับการเงินเข้ามา อาจจะได้เงินลับๆในสิ่งที่คุณปกปิดเอาไว้ หรือแม้กระทั่งรายได้เสริมในสิ่งที่คุณกำลังก่อร่างสร้างตัว หารายได้ใหม่ๆเข้ามา คุณก็จะมีโอกาสที่ดีที่จะมีรายรับเข้ามาในงานสำรองที่คุณได้วางรากฐานเอาไว้ ในด้านของความรัก ความรักของชาวราศีมีนในช่วงนี้ คุณค่อนข้างจะมีความสุขมากเลยทีเดียว แต่ทั้งนี้คุณก็อย่ามีความสุขมากเกินไป เนื่องมาจากว่าการท่องเที่ยวหรือการเที่ยวเตะพบปะสังสรรค์ที่ทำให้คุณมีความสุข อาจจะละเลยคู่ของคุณในบางช่วงบางเวลาไปบ้าง ซึ่งอาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดและทะเลาะเบาะแว้งกันก็อาจเป็นไปได้สำหรับคนโสด ช่วงนี้อาจจะมีการค่อยๆพินิจพิจารณาเกี่ยวกับคนที่เข้ามาว่าเขาเป็นคนเช่นไรอย่างไรเข้ากับคุณได้ไหม อาจจะเป็นอยู่ในช่วงที่คุณกำลังตกผลึกในการดูว่าคุณจะลงหลักปักฐาน หรือคุณจะตกลงปรงใจไปกับเขาเลย แต่ทั้งนี้ก็อยากให้คุณใช้ระยะเวลาหรือศึกษาให้มากพอสมควร คุณจะคัดกรองในสิ่งที่ดีให้เข้ามาในชีวิตของคุณได้เอง